เสียศูนย์ชีวิตกว่าจะมีเป็น 1000 ล้าน บ้าน 80 ล้านริมทะเลสาบ พอล ภัทรพล สารภาพหลังเลิกเป็นพระเอก จากอดีตพระเอกที่โด่งดังไม่น้อย ผันตัวไปทำธุรกิจแบบเต็มตัว จนปัจจุบันประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจพันล้าน หลายคนอาจจะไม่รู้ว่ากว่าชีวิตของพอล ภัทรพลจะมาถึงจุดนี้ต้องเจออุปสรรคมาไม่น้อย เคยเจ๊งไปหลายธุรกิจ เคยโดนโกงอีกด้วย ถามว่าไม่ออกทีวีนานเท่าไหร่แล้ว พอได้ตอบว่าล่าสุดครั้งแต่งงานน่าจะ 4-5 ปีแล้ว ออกจากวงการบันเทิงไป 10 กว่าปีแล้ว กลัวไหมว่าออกไปแล้วไม่สำเร็จ พอบอกว่าสารภาพว่ามีบ้าง มันเป็นตัวขับเคลื่อน เราต้องทำให้สำเร็จกว่าเดิมหลายพันล้าน พอได้ตอบว่าประมาณสักพันครับ ถามว่าตอนเล็กๆมีปัญหาเรื่องเงิน พอได้ตอบว่าตอนนั้นปี 40 ต้มยำกุ้ง ผมว่าทุกคนลำบาก ที่บ้านมีหนี้จำนวนมาก ทรัพย์สินไปติดที่ธนาคาร เรารู้สึกว่าถ้าเรามีเงินจะช่วยพ่อแม่ได้ มันเหมือนเป็นปมอย่างหนึ่ง เราโชคดีเริ่มทำงานหาเงินตั้งแต่มหาวิทยาลัย ได้รายรับก็ผ่อนแบ่งจ่ายหนี้ทำอยู่หลายปี ทุกอย่างประหยัดได้ประหยัดหมด ถามว่าอยู่บ้านเฉยๆเงินไหลเข้าบัญชีทุกวันจริงหรอ พอได้ตอบว่าก็พอได้ มันมาจากเราทุ่มเท เรามีจำหน่ายทั่วโลกเวลามันต่างกัน มันเกิดการซื้อขายตลอดเวลา ธุรกิจอะไรที่เจ๊ง พอได้ตอบว่ารายการทีวี event organizer คลินิก ฟิตเนส สปา อีกมากมาย อีกเยอะเลย ล้มเหลวมากกว่าสำเร็จ อยากจะบอกว่าคุณไม่ต้องสำเร็จทุกครั้ง บางทีสำเร็จแค่ครั้งเดียว ก็ชดเชยความล้มเหลวเป็น10เป็นร้อยครั้งของคุณได้ รวมๆสักประมาณ8หลัก เราจะเก่งขึ้นตอนเราพลาด ตอนเราล้ม โดนโกงด้วย พอบอกว่ามีครับ เราไปเป็นหุ้นส่วนเปิดคลินิกกับฟิตเนส เราก็ฟ้อง partner ตอนนั้นเครียด เราไม่เคยขึ้นศาล แต่ถือว่าเป็นข้อดีถือว่าเรียนกฎเพิ่ม ไม่โกรธนะ ขณะที่มีคดีกัน เรายังส่งให้เขา เขาเป็นคนเก่ง แต่บางเรื่องเขาทำไม่ถูก ไม่ลงทุนงานแต่ง แต่ลงทุนเรื่องบ้านเรือนหอเกิน100 ล้าน พอบอกว่ามันเป็นความพอใจ ถ้าคนมาถามก็ประมาณนั้น ถ้าขายจริงๆ เคยมีปัญหาสุขภาพที่สมอง พอได้ตอบว่าตอนนั้นอายุประมาณ 25 ไปเจอว่ามี แต่มันเล็กมาก มันอยู่ระหว่างคิ้ว เริ่มจากอาการมีภาพซ้อน เริ่มเดินชนประตู เรารู้สึกไม่ปกติ ไปหาหมอเทสหลายครั้งก็ไป ไม่บอกใครเลยที่บ้าน ก็ไม่บอกจนได้ไป วันรุ่งขึ้นนักข่าวเต็มโรงพยาบาล ตอนนี้หายหมดแล้ว